สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะพามาดูประเสบันรีสอร์ทนะครับ อยู่ที่ปราณบุรี แจ็คพาครอบครัวมาพักครับ มาพักผ่อนมาเที่ยวทะเลนะครับ เป็นรีสอร์ทเล็กๆที่น่าพักมากๆเลย เดินเข้ามาเราก็จะเห็นบรรยากาศแบบร่มรื่น ต้นไม้นะครับ แล้วก็การตกแต่งนี่สวยงามเป็นธรรมชาติครับ มองออกไปก็จะเห็นสระว่ายน้ำหันหน้าเข้าหาทะเลเลยนะครับ สามารถกระโดดลงหาดได้เลย ด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหารนะครับ ของรีสอร์ทก็มีไม่กี่โต๊ะ เพราะว่าห้องพักที่นี่มีไม่เยอะนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สามพัน กว่าบาท แต่ว่าห้องที่แจ็คพักในวันนี้นะครับ อยู่ติดหาดเลย อยู่หน้าทะเลเลยนะครับ มีอยู่เพียงห้องเดียวเท่านั้น ห้องที่แจ็คพักในคืนนี้ ราคาหนึ่งคืนนะครับ ราคาต่อหนึ่งคืน เก้าพัน บาท อ่า น่าจะ เก้าพัน บวกด้วยนะครับ แต่ก็แล้วแต่ช่วงเวลาและก็วันนะครับ วันนี้แจ็คมาพักก็พักสองคืนนะครับ อ่า รวมค่าที่นอนเสริม เสริมฟูก เสริมอะไรเข้าไปก็รวมๆแล้ว สองหมื่น นะครับ นอนสองคืนก็ สองหมื่น ก็ให้พนักงานยกอาหารเช้ามาไว้ที่หน้าห้องได้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ขอฟูกเพิ่ม ห้องนอน อ่า ไม่ใหญ่นะครับ ห้องนอนไม่ใหญ่มาก แต่เราได้บรรยากาศที่ติดทะเลนะครับ ห้องนอนไม่ใหญ่มาก แต่เราได้บรรยากาศที่ติดทะเลมีระเบียง วันนี้พอดีมีฝนตกลงมาด้วยนะครับ นี่ติดชายหาดแบบนี้เลย สามารถกระโดดลงได้เลยนะครับ กระโดดลงไปเล่นชายหาด แล้วก็ล้างตัวขึ้นมาเล่นสระว่ายน้ำต่อได้ ที่นี่มีปูด้วยนะครับ มีปู มีปูเสฉวน มีปูม้า เด็กๆจับเล่นสนุกมาก แต่ก็จับแล้วก็ปล่อยนะครับ นี่ก็คือสระว่ายน้ำอยู่ข้างห้องเลย ไม่ใหญ่นะครับ ขอย้ำว่าที่นี่ไม่ใหญ่แต่น่าพักมากๆ ได้ความเป็นธรรมชาติบรรยากาศดูสิครับ เด็กๆนั่งเล่นอยู่ตรงนู้น นี่ครับ เด็กๆก็จะนั่งเล่นอยู่ตรงชายหาด เงียบสงบนะครับ ใครมาปราณบุรีนี่แบบได้บรรยากาศแบบเงียบสงบมากๆ นี่ ตรงนู้นเป็นเขากะโหลกนะครับ แล้วก็จะมีรีสอร์ทโรงแรมต่างๆ แต่ของเราคือนี่เลยหลังนี้ หลังคาสีส้มๆนี่ ห้องพักของเรานะครับ มีอยู่หลังเดียวในรีสอร์ทนะครับ ในประเสบันรีสอร์ทนี้ นี่ครับ สนุกมากๆ เด็กๆ บรรยากาศดีครับ เพื่อนๆลองมาเที่ยวมาพักกันดูนะครับที่นี่ ก็ราคาเริ่มต้นก็มีนะครับ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองต่อห้องนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรูปถ่าย นี่แม่วินะครับ ก็ห้องพักก็จะมีเตียง เตียงใหญ่แค่เตียงเดียวนะครับ เราขอฟูกเสริม ขอที่นอนเสริมให้กับเด็กๆนะครับ โอเค ก็บรรยากาศก็มีเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลองมาเที่ยวมาพักกันดูได้เนาะ อันนี้จะทำรีวิวไว้ให้ดูเผื่อใครสนใจ เอ๊ะ อยากจะไปเที่ยว แต่ไม่มีใครรีวิวเลยอ่ะ จะรีวิวให้ดูนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่เห็นแจ็คทำรีวิวนี้แล้ว เอ้ย อยากจะมาพักก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ประเสบัน รีสอร์ท รับรองว่าเงียบสงบไม่ผิดหวังแน่นอน เอาไว้ครั้งหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย